พอเราทำงานหนักๆเข้าหรือว่ามีความเครียดเยอะๆเข้าเรายิ่งเราเครียดมากเท่าไหร่เรายิ่งเล่นเกมเยอะมากเท่านั้น รวมนะครับก็เป็นหลักล้านครับ
พอมาเป็นฟรีแลนซ์งานละครซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยแต่ละช่องเราก็เข้ามาเยอะมากเลยเป็นไงบ้างครับ
ก็ มีทางเลือกให้สิ่งตัดสินใจได้มากขึ้นครับก็คือเหมือนกับบทเนี่ยก็หลากหลายมากขึ้น ดีใจที่มีโอกาสได้เลือกมากขึ้นเหมือนกันครับผม
แล้วโครงการของสิ่งที่บอกว่าจะไปเรียนต่อต่างประเทศอันนี้ก็คือพับไว้ก่อนใช่ไหมครับเพราะว่าพอเรามาหันตัวเป็นฟรีแลนซ์แล้วงานละครมันก็รุมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆวางแผนไว้ตามแผนเดิมเลยครับก็พยายามกำหนดให้มันอยู่ในระยะเวลาที่กำหนดมากกว่าคือ ปัจจุบันนี้วางไว้ที่ปลายปีนี้แต่ ก็ต้องเคลียร์ทุกอย่างไปเรื่อยๆเหมือนกันเคลียร์งานแล้วก็เคลียร์เรื่อง การสอบเพื่อจะไปเรียนต่อเพื่อจะยื่นไปเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้อง พยายามให้มันอยู่ภายในสิ้นปีนี้ซึ่งเราก็ไม่ได้กดดันตัวเองว่าเราจะทำได้ไหม
เออ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้เราก็เลื่อนไปต่ออะไรเงี้ย
อันนี้ประเทศเหรอคะที่
ใช่
อันนี้สิ่งยื่นเรื่องอะไรอย่างงี้เรียบร้อยแล้วเหรอ
ครับ ยังเลยครับผมมันอยู่ในช่วงถ้าเกิดว่า พร้อมจริงๆอ่ะเราจะเริ่มไปสอบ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 แล้วก็ยื่นผลแล้วก็ มันไม่ได้ยื่นยากขนาดนั้นนะครับ
เราไม่เสียดายโอกาสในการเป็นนักแสดงเพราะว่าเราเป็นฟรีแลนซ์แล้วงานก็เข้ามาประจำอะไรอย่างเงี้ยไม่เสียดายหรอครับ
เสียดายไหมก็เสียดายนะครับผมแต่ว่าค่าเสียโอกาสในการแบบการไปเรียนต่อกับการแสดงนะมันทุกอย่างมันมีค่าเสียโอกาสอยู่แล้วซึ่งสิ่งรู้สึกว่า แต่เรายังมีไฟอยากเรียนต่ออยู่เรากลัวว่าถ้าเกิดว่ายื้อไปนานกว่านี้จนวันหนึ่งเราหมดไฟที่จะเรียนต่อแล้วมันจะ
อันนี้พ่ออยากให้เรียนหรือว่าสิ่งตัดสินใจเองครับ
ตัดใจเองครับผมพ่อก็คือแบบว่า ทำอะไรทำเลยลูกขอให้มีความสุขก็พอ
แต่ตอนนี้งานเราก็ชุกไงสิ
ก็ถามว่าชุกไหมก็แน่นครับ <laughs> แน่นครับตอนนี้ก็คือแน่นไปจนถึงน่าจะกลางปีแล้วป่ะ
ซีรีส์ก็มีสอง
น่าสองเรื่องแล้วครับผมซีรีส์
แต่คิดว่าเคลียร์ได้ถึงสิ้นปีใช่ไหม
เคลียร์ได้ครับตอนนี้ยังเคลียร์ได้อยู่ครับผม
แล้วแฟนคลับล่ะครับแล้วถ้าเกิดเราไปอยู่ไปเรียนที่นู่นแล้วแบบไม่กลัวแฟนคลับจะลืมหน้าหรออะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวผมทำเป็นผมมีช่อง YouTube แล้วไงผมก็อาจจะ
แหมขายแล้วนะ
ไลฟ์ถ่ายใน YouTube เอาอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าช่วงนี้ผมจะไม่ได้ถ่ายทำอะไรเพราะว่างานแบบแน่นมากจริงๆอะไรเงี้ยครับผม
สิงแต่ว่าแฟนๆญี่ปุ่นก็เพิ่งได้เห็นผลงานของสิงจาก ถ่ายนิตยสารจากรูปด้วยใช่ไหมเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ก็ ช่วงหลังๆมามีแฟนๆญี่ปุ่นเพิ่งจะได้เห็นสิงห์ถ่ายนิตยสารค่อนข้างบ่อยขึ้นแล้วก็ซีรีส์หลายๆเรื่องก็ถูกนำไปฉายที่ญี่ปุ่นเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
มีโอกาสไหมอ่ะแฟนๆญี่ปุ่นเขาจะได้เห็น สิงโตตัวเป็น
จริงๆแล้วเนี่ยสิงห์อาจจะต้องไป fan meeting ที่ญี่ปุ่นของ ในช่วงวันวาเลนไทน์นะครับผมแต่ว่าสถานการณ์ของโควิดมันกลับมาอีกระลอกนึงก็เลยต้องเปลี่ยน แผนจากไป meeting ที่ญี่ปุ่นมาเป็น virtual event แทนครับผมเป็น virtual fan meeting ครับ
ก็คือตอนนี้ก็คือไม่สามารถไปเลื่อนแบบไม่มีกำหนด
เลื่อน
อันนี้เรียกว่าเปลี่ยนเลยดีกว่า ไม่ได้เรียกว่าเลื่อนครับผม เปลี่ยนจากไป fan meeting ที่ญี่ปุ่นมาเป็น virtual event แทนเลย เพราะว่ามันไม่สามารถแบบไปที่ญี่ปุ่นได้แบบเนี้ยครับผม
เข้าใจใช่ไหมคะ
เข้าใจครับเข้าใจ ทุกคนเข้าใจเหมือนกัน ทุกคนเดือดร้อนเหมือนกันหมดเลย
แต่เราดูเหมือนไม่เดือดร้อนนะครับติดเกมเหมือนเดิม
<laughs> อะไรนะครับ ผมใครติดเกมครับไม่มี
ยังไงครับเราเป็นเด็กติดเกม ยังไงครับเห็นบอกว่าเสียเงินไปแบบหลายล้าน
<laughs> อันนี้ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเสียเงินไปกับการซื้อแบบเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วก็เรารู้สึกว่า พอเราทำงานหนักๆเข้า หรือว่ามีความเครียดเยอะๆเข้า เรายิ่งเราเครียดมากเท่าไหร่ เรายิ่งเล่นเกมเยอะมากเท่านั้น
ตอนนี้เครียดมากไหมคะ
เล่นอยู่ในเกณฑ์ปกติครับ <laughs> มันจะมีบางปีที่เรารู้สึกว่าเอ้ยงานเครียดมากเดือทุกอย่างแบบรุมเร้าแล้วเราเครียดมากเราก็จะค่อนข้างเล่นเกมหนัก
เยอะสุดเท่าไหร่ครับสำหรับมูลค่าที่สิงเสียไปกับให้กับเกม
รวมๆแล้วอ่ะรวมนะครับก็เป็นหลักล้านครับ
แล้วเราก็น้องๆเดอะทอยใช่ไหม
โอ้โห
น้องๆเดอะทอย
จริงๆอาจจะเล่นด้วยกันอยู่ก็เป็นได้
แต่ไม่รู้ตัว
มีจอยกันไหม
<laughs> อาจจะไม่รู้ตัวอะไรแบบนี้ครับผม
คุณพ่อว่าไงบ้างครับแบบ
พ่อบอกก็เพลาๆหน่อยแต่พ่อก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามีความสุขก็ทำไปแล้วเขาก็ไม่อยากให้เราเครียดเหมือนกัน
แต่เขาไม่มีลิฟต์เงินเราใช่ไหม
ไม่ครับทุกวันนี้ยังแบบ คุณพ่อจะเป็นคนหนึ่งที่ ตอนสมัยเรียนเนี่ยพ่อจะโอนเงินเบี้ยเลี้ยงให้ของเราตลอดทุกเดือนเดือนละ10,000ทุกวันนี้ยังโอนอยู่เลยทางนั้นที่บอกว่า
แล้วก็ลงไปกับเกมหมดเลย
ไม่ <laughs> อันนั้นคนละ part กันครับ ทางนั้นที่เราบอกว่า พ่อเรียนจบแล้วไม่ต้องให้แล้ว
อ๋อ
เราหางานทำได้แล้วพ่อก็บอกว่าให้ไปรวย
เอ้ย
พ่อรวยนะ
<laughs> พ่อบอกแบบนี้อ่ะแล้วผม
พ่ออยากมีลูกเพิ่มปะพ่ออยากมีลูกเพิ่มปะ
เหมือนส่งเสริม แรงอยู่นะเรา
<laughs> พ่อบอกแบบนี้ผมก็เลยแบบโอเคได้พ่อตามนั้น
ตอนนี้งานเยอะแล้วเรายังแบบว่ากับเกมนี้ก็คือเพลาลงบ้างยังครับสิ
ก็เพลาลงเป็นแบบเหมือนกับว่าเล่นเอาสนุกมากกว่าครับผมเรามันมีช่วงหนึ่งที่มันเครียดกับงานมากแล้วมันหาทางออกไม่ได้ เราก็ไม่อยากแบบให้ตัวเองแบบคิดมากจนเกินไปเราก็เลยเอาไปลงกับเกมซะส่วนใหญ่
ถ้าถึงขั้นหนักแบบว่าคนติดเกมถึงต้องมือไม้สั่นอย่างนี้เราไม่เป็นเนาะ
เออ <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผม
ไม่ได้ลงแรงไม่ได้ลงแรงขนาดนั้นใช่ไหม
วันหนึ่งกี่ชั่วโมง
วันหนึ่งกี่ชั่วโมงเหรอครับก็คือ ถ้าเกิดว่าทำงานเนี่ยกลับมา3-4 ทุ่มก็จะเล่นถึงเที่ยงคืน
จริงๆเรามี limit ของตัวเองถูกไหมพี่
ใช่ครับเพราะว่าบางทีวันต่อมาต้องทำงานอะไรแบบนี้
มีแบบสักครั้งหนึ่งไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยไหมครับ
เคยครับปีที่เรา อย่าง2 ปีที่แล้วมั้งครับที่รู้สึกว่าเครียดกับงานมากอาจจะเพราะว่าอินกับ character แล้วเอาบทไม่ออกจากตัวเองอะไรแบบเนี้ยก็พยายามหาอย่างอื่นที่เราหันไปโฟกัสมากกว่าดูซีรีส์เล่นเกมเที่ยวอะไรแบบเนี้ยครับ
ก็ทำบุญ <laughs> คิดว่าทำบุญ
<laughs>
ตอนนี้ก็โอเคแล้วเนอะปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตได้
โอเคแล้วครับโอเคแล้วกลับมาเป็นปกติแล้ว